อย่าลืมกดติดตาม และกด กระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาและคลิปใหม่ๆช่องแม่หมอกุลปาลีนะคะ
แม่หมอกุลปาลีสวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาเจอกันนะคะกับการทำนายดวงชะตาผู้ที่เกิดราศีเมถุน ประจำเดือนตุลาคม 2564 นะคะ ในเดือนนี้เราก็จะมาทำนายกันนะคะโดยคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษใช้ไพ่ Oracle ชุดโชคดีมีสุขนะคะ ก็การทำนายดวงอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับแต่ละบุคคลนะ แม่หมอนะคะเป็นตัวแทนในการจับไพ่อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ถ้าอยากให้ดูแบบตรงแม่นยำแนะนำให้ดูส่วนบุคคลแบบมีค่าครูที่ไลน์แอดด้านล่างนี้เลยค่ะ พร้อมแล้วเรามาฟังกันเลยนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนค่ะเดือนนี้นะคะ ก็ไพ่ค่อนข้างสวย แทบจะทุกใบเลยนะคะ เริ่มกันที่ตัวตนก่อนนะ ชาวราศีเมถุนเดือนนี้ค่ะ จะมีเป็นคนที่มีจิตใจอาสา ชอบช่วยเหลือ ชอบทำงานสังคมนะคะ มีจิตเมตตาดี ให้การช่วยเหลือสนับสนุนผู้อื่น งานสังคม เป็นคนที่เสียสละ เป็นคนที่มีน้ำใจนะคะ เห็นคนอื่นทุกข์ไม่ได้ต้องหยิบยื่นความช่วยเหลือไปให้ก็ดีนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการดีที่เราจะสร้างบุญ บารมีให้กับตัวเองนะคะ เวลาเราช่วยเหลือคนอื่นไปที่ไหนเราก็ไม่ลำบาก เราก็จะได้รับการสนับสนุนเสมอ ทำอะไรมันก็จะราบรื่นง่ายสบายๆนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินมีกินมีใช้ไม่ขาดไม่น่าห่วงเลยนะ การเงินค่ะ นอกจากจะมีกินมีใช้แล้วค่ะ บางคนนะในระยะเนี้ยก็มีเกณฑ์ที่จะใช้เงินให้ผู้หลักผู้ใหญ่ซื้อข้าวของให้ผู้ใหญ่ใช้เงินทดแทนบุญคุณนะคะ มีกินมีใช้สุขสบายดีไม่เดือดร้อนเลยนะคะ รวมไปถึงบางคนยัง นอกจากจะใช้เงินกตัญญูแล้วนะคะ คุณยังมีเขาเรียกว่าการหาเงินเนี่ย หามาได้ด้วยเหมือนเราส่งต่อให้กับผู้มีพระคุณแล้วก็จะได้เงินนั้นกลับมาแบบสบายๆนะคะ เป็นคนที่ มีความกตัญญูได้เงินมาจากความกตัญญูตรงนี้ก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานเองนะคะ การงานก็ดีค่ะ ช่วงนี้นะคะบอกได้เลยไม่ว่าจะเป็นเจ้านายนะคะ ลูกน้องบริวารผู้ร่วมงานนะคะ ต่างเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ต่างทำงานกันอย่างราบรื่นนะคะ ไปได้ด้วยกันได้ดี ไม่มีสะดุด ไม่มีปัญหานะคะ และตัวเนื้องานเองค่ะ ใครที่กำลังจะทำอาชีพเกี่ยวกับการนำเสนอโปรเจกต์ต่างๆ งานวิศวะงานสถิติงานควบคุมช่วงนี้ทำได้ดีมากๆนะคะ บางคนมีเกณฑ์ที่จะโปรเจกต์งานนำเสนอตัวเอง มีความโดดเด่นในเรื่องของการงาน ถึงขั้นที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนโปรโมท เป็นช่วงที่พัฒนา ขีดความสามารถของตัวเองได้ด้วยในระยะนี้นะคะ การงานก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ส่วนในเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพบอกเลยค่ะว่าอาจจะต้องระวังของเหลวในร่างกาย ระบบน้ำในร่างกายนะคะ กระเพาะต่างๆ เครื่องดื่มที่มีของหวานนะคะ อาจจะนำปัญหาสุขภาพมาให้ อันนี้ก็ต้องระวังระบบน้ำ น้ำเลือด น้ำเหลือง ระบบกระเพาะอาหารต่างๆในร่างกายก็ต้องดูแลตรงนี้ทานอาหารให้ตรงเวลาให้ครบ5หมู่นะคะ แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆด้วยนะคะ ภายในเราจะได้ไม่แปรปรวนนะคะ ต่อมาในเรื่องของความรักนะ ชาวราศีเมถุนนะ เรื่องของความรักค่ะบอกเลยว่าถือว่าดีนะคะ อ่านมานี่ยังไม่เจอเรื่องร้ายๆเลยนะ ชาวราศีเมถุนค่ะ ความรักในระยะนี้เนี่ย ถ้าเป็นคนโสดนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเจอคอเดียวกัน เจอคนที่ลักษณะแบบเดียวกันนะคะ เคมีตรงกัน พูดอะไรก็แบบเหมือนได้เพื่อน ได้แฟน ได้คนรู้ใจในเวลาเดียวกันนะคะ ค่อนข้างดีมากๆนะคะ ส่วนคนที่มีแฟนแล้วค่ะ ระยะนี้มีความสุขดี ชวนกันรักสุขภาพนะคะ ไปในทิศทางเดียวกัน เป็นระยะที่อบอุ่น สร้างความสัมพันธ์ในแบบเดียวกัน แล้วมันก็ไปต่อกันได้ยาวๆนะคะ รวมไปถึงโดยเฉพาะคู่รักที่เป็น LGBT ระยะนี้ค่อนข้างดีนะคะ ค่อนข้างที่จะ powerful ค่อนข้างที่จะสมหวัง ช่วงนี้ชาวราศีเมถุนในเดือนตุลาคมก็ถือว่าเป็นไพ่สวยๆที่มงลงพอสมควรนะคะ ทั้งเรื่องการเงินการงานความรัก แล้วก็ระวังแค่สุขภาพนิดเดียวนะคะ ถ้ายังไงใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ แม่หมอฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามแม่หมอในช่อง TikTok ด้วยนะคะ กับแม่หมอกุลปาลีนะคะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยค่ะ คนที่ดูดวงคือคนรอบคอบ เพราะความไม่แน่นอนคือความแน่นอนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ